ในส่วนของคะแนนการนับอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่ออกนะครับแต่กกต.ก็บอกว่าระบบการนับคะแนนนั้นบกพร่องกับผิดพลาดเนี่ยต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเลือกใช้คำว่าบกพร่องครับ พันตำรวจตรีณัฐวัฒน์ เสงี่ยมศักดิ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวถึงระบบการรายงานเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติอย่างไม่เป็นทางการที่มีปัญหาว่า สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ได้แก้ไขปัญหาระบบที่ติดขัดทางเทคนิคและมีการรายงานผลคะแนนเข้ามาแล้วขณะนี้อยู่ที่ประมาณ94%ซึ่งตามกฎหมายกำหนดให้รายงานไม่เกิน95%ขณะนี้สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดทุกแห่งอยู่ระหว่างการให้กรรมการประจำเขตรวบรวมผลคะแนนอย่างเป็นทางการส่งไปที่อำเภอก่อนที่จะส่งไปที่เขตเลือกตั้ง400เขตเพื่อตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะมีการส่งให้กับทางกกต.กลางเพื่อประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการต่อไป ร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็ก รองเลขาธิการกรรมการการเลือกตั้งแถลงว่าได้มีการประชุมร่วมกับทางกกต.และมีมติ มาให้ชี้แจงว่าทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดการเลือกตั้งการฉีกบัตรเสียหายเรื่องการจับกุมรวมถึงการรายงานที่ผิดพลาดทางเทคนิค กกต.ได้กำชับว่าดำเนินการอย่างเฉียบขาดทุกเรื่องเรื่องระบบต้องตรวจสอบเพื่อเป็นบทเรียนในการแก้ไขดังนั้นทุกเรื่องจะต้องดำเนินการอย่างเฉียบขาดต่อเนื่องและรวดเร็ว อันนี้ทั้งสองย่อหน้าสองท่านเนี่ยก็เป็นเนื้อหาในเชิงประชาสัมพันธ์นะครับขณะเดียวกันศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยการจัดทำเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยรายงานสรุปสถิติการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง พุทธศักราช 2569 จากการรวบรวมข้อมูลนะครับมีกระทำความผิดรวม 151 คดีครอบคลุมความผิดหลายมูลฐานหลายฐานนะครับการทำลายป้ายหาเสียงการทำให้เกิดความกลัวการดูหมิ่นซึ่งหน้าการใส่ร้ายความเท็จการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาต้องห้าม ความผิดฐานทำลายป้ายหาเสียงพบว่าพรรคประชาชนถูกทำลายป้ายมากที่สุด 45 ป้ายรองลงมาคือเพื่อไทยและภูมิใจไทยขณะที่เรื่องของการฉีกบัตรเลือกตั้งพบทั้งหมด 15 คดีครับ